เล่มที่สองที่นำมาฝากกันนะคะ เป็นหนังสือแนวธรรมะค่ะ ธรรมะทอรัก เล่มนี้เขียนโดยท่านววชิรเมธีนะคะ หนังสือที่บอกว่าทุกคนต่างต้องการความรัก แต่มีคนไม่มากนัก เรียนรู้ที่จะรักอย่างถูกวิธีค่ะ ธรรมะทอรัก หนังสือธรรมะประยุกต์รูปแบบใหม่ที่จะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวของความรัก ซึ่งมีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากยิ่งขึ้น เพราะมนุษย์มักจะลุ่มหลงความรักในรูปของรูป รส กลิ่น เสียง หาได้เข้าใจธรรมชาติของความรักอย่างถ่องแท้ ผู้เขียนโดยท่านวุฒิชัย วชิรเมธี จึงได้หยิบยกประเด็นของความรักมานำเสนอในรูปแบบธรรมะที่เข้าใจง่าย สำนวนและภาษาน่าติดตาม ด้วยการร้อยเรียงวรรณศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผู้เขียน ทำให้หนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจ ไม่เพียงแต่เนื้อหาอย่างเดียว แต่ช่วยสร้างความเข้าใจแบบฉบับที่ว่า อ่านแล้วเข้าถึงความรักได้อย่างแน่นอน เนื้อหาแบ่งออกเป็นสี่ภาคคือ รักแรก คลองรัก ทอรัก และพัฒนารัก อีกทั้งยังมีภาคพิเศษ นั่นคือ หลงรัก เรื่องราวของกิ๊ก การมีกิ๊ก และกรรมของการมีกิ๊ก มาเป็นบทเรียนเสริมให้ผู้อ่านได้ตระหนักถึงผลกรรมของการมีกิ๊กอีกด้วยค่ะ ธรรมชาติของความรัก การเลือกคู่ครอง และศิลปะในการครองคู่ จะสมบูรณ์แบบได้อย่างไร ทำไมพระพุทธศาสนาถึงมองความรักว่าเป็นทุกข์ และธรรมะสำหรับครองคู่มีอะไรบ้าง ค้นหาแสงสว่างแห่งความรักที่ดีงามได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ